แปลกใจที่ไอ้ดุกมันจะด่ากูว่าควายขับรถ
สวัสดีค่ะ
อันนี้จ้า
ไปกันเลย
Let's go.
อ้าว เออ
เธอได้นะ
คือจะพูดว่า วิ หนึ่งสองสาม มึงมันเป็นหน้านี่ ตอนนี้เราก็อยู่หอเพื่อนสาวแล้วนะจ๊ะ เข้าไปอาบน้ำนู่นละ จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นหน้าขึ้นใจก่อน โอเคขึ้นหน้าขึ้นใจแล้วคือไฟเหลืองอยู่นะ แล้วก็ใช้ รองพื้นของ She Cosmetics เลยนะจ๊ะ อ่ะขึ้นหน้าเลยสาว
บอกขึ้นจะขึ้นชุดก่อน
ห้าว
ถ้าบอกขึ้นชุดแล้วเดี๋ยวหน้ามาออก
เฮ้ยอืมอืมดูดูหน้าผาก เออเออ
แล้วก็บูดหนึ่ง
เออ ได้ได้ได้อืม เป็นสิว finish look วันนี้สบายๆเนาะกางเกงยีนเสื้อยืด กระเป๋าเล็กๆ นี่
กระเป๋าใหญ่ๆ
โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเนาะ เพราะว่าเพื่อนเป่ายังไม่เสร็จเลยดูโอเคบุยบุย ตอนนี้เราก็อยู่อยู่ไหน ตรงนี้สนามบิน
อย่างจะนำบิน เออ มาหันเลยแม่รอน
มาหันแมว
แม่รอนตัวยังมาตัวดำอีเนี่ยแม่ตัวเอากุตาอังกฤษแหละ รอนโนโน
กระโดด
ขนนุ่ม
เออ เออ ดูออฟฟิศวันนี้
เปิ้ลมาเนี่ย
ที่สุดได้
ได้อยู่นะ
เดี๋ยวเจอกันที่งานเลยเนาะ บ๊ายบาย ถึงงานละ กำลังมาเข้าห้องน้ำ นี่แหละ เข้ามาในงานแล้ว งานไม่ใหญ่แน่นะวี
ไม่ใหญ่เลย
นั่งไหนให้นั่งไหนดิ
เต็ม
ให้เลือก ไป ให้ให้เลือก
ก็ว่าไปเซนเฟสมาเจอปิ๊กมาไม่ทันละ หัวถึงตาแดง
I นั้นถือใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอนหรือว่ารอแค่เป็นฟอร์ที่มันนอนนอน
เว
อื่นเขาตัวเฮาเป็นคนแอบแฝง เปิดแบ่งหักมาเพราะความเป็นดู สงสาร เอาหัวใจดวงน้อยไปหอมปล่อยฮักแฟนชาวบ้าน มีสุขแค่เพียงบาง สมหวังแค่บางเวลา ใส่ยางเต็มปาก จักไปดู อ่ะโชว์โชว์แล้ว เออ
มันอยู่บ้านมึง มันอยู่บ้านมึง ที่บ้านมึง
Yeah. อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ What's up? Let's go. อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็น เป็นให้เธอได้นะ Tomorrow เราจะลืมตาขึ้นมาเจอเธอชอบที่อยากจำตั้งแต่แรกเจอ
ไม่ต้องคิด ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปคิด
ในหัวสมองสับเปล่า Slow it down.
ไม่ต้องคิด ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปคิด
แต่ชีวิตมันยังสวย ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวเจอเสียงกูอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกูห้องเพลงที่เจจะต้องเอาไม้มาให้กูเลย
ไม่ได้ขอให้เธอมาไกล
จะมาทายตอนกูห้องไหน
ไม่รู้ว่าเท่าไร
ไม่เรายังอยู่มา จะให้มากกว่านั้น วันละฉันคงไม่แพ้ สักวันเขาจะได้รู้คนที่จะมองแต่ละเขายังทำอยู่เฮ้ยเฮ้ย ทำให้ทำให้
ก่อนที่จะ
เสียจะไปจริงๆฉันรักใครก็จะมาอยู่ในความฝัน
คงไม่มีสิทธิ์
คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ผู้ชายคนไหนฉันเรียกว่าเธอ ชื่อชายชื่อชายชื่อชายชื่อ ชินไหนชินเนี่ยชินเนี่ยชิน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  ที่มันใจใจใจไม่ได้มาลูกจะเรียกเป็นรักเป็นอยู่ในใจที่อยู่ที่ห้องแรก
แค่อยากเรียกเธอที่รัก เธอไม่ต้องมารัก ผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิด
ไปไปไป ไปเปล่าไป
อยากใส่ความหวานแล้วมันเตะหน้ามึงเพียงสองตีแล้ววงเก่งหน้ามึงฟังบ่อยตีแล้ววันนี้แก้วหน้ามึงอยู่อะไรสั่งแล้วก็ไม่กล้ามึง คนที่กูไหนกินเกี่ยวตามมึงเลยมันก็ต้องกูยอมกินบอกว่ากูไม่ได้นะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่รู้จักกูดีจะเลิกเขากันสักทีอยากใส่แอร์ฟอร์อยากฝากรอยตีแล้ววันนี้แก้วหน้ามึง
เอาโจ
อาจารย์
อีเพมนั่งกลาง คนละคนละสามไม้มึง
คนละไม่ คนละสามไม่อย่างวะ ใช่ยากหนึ่งวะ แตงกิตลากิมา
อันนี้ใครต้องก็ได้มา น่าฉัน
บอดี้สีเทาใส่เคสโทรศัพท์มือถือสีแดงสามารถ
เมื่อขอไปก่อนเมื่อขอไปก่อน
ทำมารีบทำมารีบ
มาติดต่อรับกับทีมงานได้ด้านข้างเวทีขอบคุณค่ะ
แม่ทำอะไร เจ๊แพมไม่ไหวแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่มึง ไม่ใช่มันผมนี่คืออะไรเสียงห้าง
อะไร อะไรหล่อนอะไร
เสียงห้าง เสียงป่าพอป่าบ้านมีแล้วนะมึง
มึงมาได้เด้อ
ได้อยู่มึง ยังอีกเปล่า เสียงเมาแน่
มึง
เสียงเมา
เสียกูดู
เป็นได้มึงเป็นได้มึงไหวไหวไหวมึง
เย็น มึงมา
พี่มาได้เร็ว
เฮ้ยมันปักมันนะ มึงมันมันปากอะ
มึง
ตะกี้หนา มันปักมันกลางกูยังมันตัวเอง กูหูเรียงหมดกูยังอีใด กูบิน
ไปเจอมึง กูก็มาเจอสูมาเดี๋ยวนี้ จะตลกอะไรอย่างมาเดี๋ยวนี้มึงตลกอะไรอย่าง
เมา
เอาแก้วไปเลยแล้วก็ลุกไปเลย
นะคะ
เออ
โอเค
ใส่แม่ก็อีเป๋า ยกหัวมาก่อนแน่อีเซฟมา ไปยกไปพูดเนี่ยมึงขยี้เอาอย่ามึงเยี่ยมาไว้แจ้ อีเซฟ
เขาแต่ละอีหำหัวหำใต้กันดิ
สภาพมึงสภาพ
สภาพค่ะสาว
มันไปเข้านั่นละมึงจริง
มึงใจเย็นๆเดี๋ยวก่อน
กูจะได้หายหลับกู แมวกูมึง
ฮะฮะฮะ
ไอ้ยังมึงอ้วนอย่างเงี้ย
กูพูดกูพูดเรื่องไปไปไปเพื่อนสาว
ว่า
เพื่อนสาว
เดี๋ยวเบรกละหนึ่ง
เออเดอะแบกช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ไม่ไหว
เมียนใหม่ดอกอ่ะอ่ะ
อุ้ย ไป
เป็นไรเป็นไร เที่ยวเที่ยวเลยมา
อีเพชร
ไหวแน่นะวิ ไหววิ
วิวิอย่าไปกลัว วิสู้ตายไหม
สู้
<laughs> วิ วิไหวแน่นะวิ วิไหวแน่
วิไม่ไหวแล้ว วิเมียนหมา
วิวิวิใส่แมสน่ะไม่เหมือนคนอื่นเลย แต่เราเข้าห้องน้ำเราต้องใส่แมสนะ เราเราเหมือนจะตายวิ
ใส่วิใส่ใส่ใส่
เดี๋ยวถามจริงเพื่อน ถ้ามึงเมาเงี้ยมึงจะดูแลเพื่อนมึงได้ไหมเนี่ย
ใครเมา
นี่ค่ะเพื่อนแถมเมาอ่ะสองนิ้วหนึ่งสองสาม
อะไรนะ
โอเค
เอ อ
ผู้ชายตัวเตี้ยน่าจะดีไว้ใครวะ
ไม่รู้
เปิดแมสหน่อยดิเปิดแมสหน่อย
น่าจะเป็น
แทมแพมบัตแมสเ
เออสว
เออหมวย
ออ
ย
จ๋าเลยลูกน่ารักมากหนูน่ารักมาก
ตังโกนสวย แม่หมดได้แล้ว
เออเพื่อนแพมเพื่อนแพมมาเป็นจะได้
โอ้ ไม่ได้กินข้าวเลยอีดอก
กูเข้าใจกูเข้าใจ
เนี่ย เป็นไงเป็นไง
ไม่ได้กินข้าวแรงอ่ะกูเข้าใจเมียนมาสุดๆมาเดี๋ยวดิ
เมียนมา
มึงมึงรถมาตั้งหลังมาเพ่มาเพ่มาเพ่ เดี๋ยว
อีเซ่อีเพียงข้ามข้ามอีแพมข้าม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสาม มึงมันเป็นน้ำอีแพมมันจะคุกฝุ่น
เนี่ยมึงโอ้
เพื่อนสาวเพื่อนสาว
มึงเอาใครบอกมาให้กู
เข้าแคมเข้าแคมรถมา
กูเดินของกูดีๆอีผีแพม แล้วก็นี่มันมาจากไหนเนี่ย
มอง
กูกูจะเข้าแต่สามโมงมึง เจ๊เพียน อีบองเพียน
อ้าว
รถเบรกพี่เพียน
รถอยู่ปุ่น
สาวกี่ฟีโน่แดงเลยหนึ่ง
เออมันผูกอ่ะ อีแพม มึงไปเดียดนะ มึงเข้าใจก่อน
กูจะช่วยแล้วล่ะ
เออเออมึงขึ้นไปรับ ไป
ล็อกประตูบ้านก่อน
เออกูพูดละอีแพม มึงอะ มึงอะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม อีแพม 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 มึงเอาตีนออก
เจ็บมึง
สาวมึงอ้วกเสเดียว มึงมันอ้วกเสเดียว
อีป๋อไปเอาไปเลยกูล็อกบ้าน บ่ใจมึงล็อกบ่ได้เดี๋ยวกูล็อกเฮอะ
เออเออเดี๋ยวกู
ล็อกบ่ได้กูต้องล็อกตารางในมึง
อีแพม
ว้าวเลย
อีแพม มึงบ่ได้ก่อ
เอาทำมาเพียง
เข้ามา
กูเจ
มันผูกนะ
กูเจในบ้าน
มันผูกมันจะจะได้มัวจะได้
หูไป ไป ไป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 
มันผูกมัวจะได้
ไป
เออ โอเค โอเค โอเค
ไปดูบอกตรอนไปเลยไปเลยไปเลย
บ๊ายบายก่อนอีแพม เออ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 บ๊ายบาย
ขับรถดีนะจ๊ะ
ทุกคนในเวลานี้เราก็ ถึงหอแล้วนะจ๊ะ นี่สภาพสภาพคือบ่ได้เลย อืมเราชมต่อไปเราก็ซื้อ ไอ้ลูกชิ้นเนาะ เกือบมึง นั่นค่ะฝืนอยู่นี่ อ๋อกูถอดรองเท้าไว้เหรอ เออ เมื่อเช้า ตั้งแต่เมื่อเช้าจ้ะ หนูบอกว่าใส่เข้าไปเลย
ถึงหอแล้วนะคะ ปลอดภัยแล้วจ้า
เออ ปลอดภัยแล้ว
เมื่อกี้ขึ้นหน้าตอนนี้ก็ลงหน้า ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด กรีดตายาวไปถึงเพ่